ส่วนใครที่ไม่ได้รับเชิญมา โน่น ไปอยู่ใต้ถุนโน่นไป
เฮ้ย มันบอกว่าใครไม่รับเชิญมาไปอยู่ใต้ถุน
ใช่
ไปใต้ถุน
มา ไปที่ทำไมเล่า
ก็มันบอกว่าไม่ได้เชิญอ่ะ
เมียเราอยู่นี่เดี๋ยวมันก็แย่งเมียเราไป
เออ
นี่หมอไม่ได้ให้ยามึงมากินเหรอเนี่ย
กินแล้ว
เออ
จะกินเพิ่ม
เออกินเยอะๆเลยมึงอะ
จิกทะยานโยกโยก ยกหัวไป
โหอยู่นี่
จิกกระโดดปากแต่แลวิ่งไป ครอบหัวไว้เดินเซ เกะกัง เอามือปิด ก้นป๊อก
ตายแล้ว
ทำตาปือ อื้อหือตัวข้า เท้ากูทั้งเฮ้
ใจเย็นๆก่อน
ขายหน้า
เอ้ย ว่าไม่ฟัง
ไอ้ช้างเต้น ตึงตัง ไม่สมประดี
ท่านแม่ ท่านแม่ ออกมาดูเถิดว่าเกิดสิ่งใดขึ้น
ไอ้ช้างเต้นตึงตังไม่สมประดีเอ้ย
ท่านแม่
ใจเย็นๆก่อน
โอ้ยไม่น่าทำเลยเมื่อกี้
วันทองได้ยินออกมาดู
ลูกตก
แทบอดสู
เกิดแล้ว ที่ฉันจะทนไม่ไหว
แสนจะแสบ แผ่นดินนี้ ออกจากห้อง ร้องตวาดชาติอัปรี
แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋า
มาทำเล่นเช่นนี้ ไม่อาย
แม่จ๋า
พ่อช้างมาทำไม
แม่จ๋าแม่จ๋า
พ่อช้าง กลับไปเลย กลับพ่อช้าง
เออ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 
พ่อช้าง
คุณช้างฟังเมียนา ทำตาปือ ตัวว่า หาอะไรไป
พ่อช้าง
ลุกขึ้นเต้น ตึงตัง หนักเข้าไป เฮ้ยไอ้เอาไว้ เข้ามาช่วย เป็นวาลิน
ใจเย็น
พี่จะเป็น เจ้าสัว
อย่าถือสาคนมากนะ
หัวระบาด ขา ปลาตีน หด จนหมดสิ้นเฮ้ กูนี่เคย เป็นนาย
พ่อช้าง
หลายแผ่นดิน
พอแล้ว
แล้วแลบลิ้น
พ่อช้าง
แล้วแลบลิ้นเกาขา ขวามาชอง
วันทอง
แม่จ๋า
ฟัง
แม่จ๋า จ๋า
มาเรียกข้า ว่าเอาไว้ ไอ้เจ้าของ กู หักจิตนิดหนึ่ง
เอาไว้ใจเย็นๆลูก
ทำลำพอง
ใจเย็นๆนะลูก
หา กูไม่ จะทอง
นางเล็กระวังนะลูก เขานะ
ให้ถึงตาย
อย่านะลูก
ขุนช้างกำลังเมา ยืนเกาตูด
โอ้ย เดี๋ยว ลิเกที่ไหนคนดูเขาเยอะแยะ
ขุนช้างกำลังเมายืนเกาดาบ
เฮ้ย ทำไมเธอเรื่องหยาบคายอย่างนี้ไอ้เนี้ย
อะไร
สอนหลายครั้งว่าเวลาเล่นลิเกเราแค่ทะลึ่งได้แต่ไม่ใช่แบบหยาบคาย
หน้าเราไม่ได้ตีขาทำไมต้องเล่นแบบอื่น
แบบอื่นไหนเนี่ย ก็มึงไปพูดตูดต่อหน้าคนดูเขาเนี่ย
แล้วพูดอะไรอ่ะครับ
ตูดพูดเนี่ยก้นกันเนี่ยก้น
ก้น
เออเอาก้น
คุณช้างกำลังเมา ยืนเกาก้น ทุยไอ้หมา
มหัดเล็ก
ช้างชาติอักตันยู ไม่รู้คุณ ใครกันเล่า เคยขุน มันมาแต่เด็ก มาด่าโต พ่อได้
ไอ้จับเด็กไม่ใช่พ่อกู เมื่อไรเนี่ยกูรู้เนี่ย มึงเป็นตัว เอ้ยขานั้นสวัย ได้กับเป็นดาราโก ชาท้าพัน แล้วพันหัว ไอ้หัวล้านมาประจานด่าหัวล้านจะกัดตัว วาจาทั่วพอชื่อ กูขุนนาง เอาว่าเป็นไร ก็ เป็นกัน กัดฟัน กับมัน
ขุนช้างหน้าขมำความเข้าไป
ชัดยัง นี่ขนาดสโลว์นะ ยังอึ้งเลย ไอ้พวกเว้น